สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันหาอนุพันธ์โดยนิยามนะคะ ก็จะเอาโจทย์ยากขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะมีทั้งรูทแล้วก็เศษส่วนอยู่ในโจทย์เรา โจทย์บอกว่าจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ root x บวก 1 ส่วน x โดยนิยาม โอเค โจทย์บังคับเราว่าให้ใช้โดยนิยาม อันดับแรกเราเขียนสูตรก่อน ถ้าจะหาอนุพันธ์โดยนิยามจะต้องใช้สูตร ลิมิต f x บวก h ลบ f x ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 ถ้าเกิดใครไม่ถนัดนะคะ ให้เขียนแยกออกมาแต่ละตัว แล้วค่อยไปประกอบ เดี๋ยวเราจะหา f บวก h ก่อน ก็คือตำแหน่ง x อันนี้ x อันนี้ x เราจะแทนด้วย x บวก h บวก 1 ส่วน x บวก h เสร็จแล้วเอาค่าที่เราได้ไปแทนในสูตรซะ ก็จะได้เป็น root x บวก h บวก 1 ส่วน x บวก h ลบ f(x) ก็คือตัวโจทย์เรา ส่วนด้วยตัว h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ ยังไงต่อ บวกลบ โดยการจับคู่กันก่อนแล้วกันนะ ก็เอา root กับ root มาอยู่ด้วยกัน ลบ root x ส่วนตัว h เมื่อ h เข้าใกล้ 0 จับแยกเป็น 2 ตัวเลยนะคะ ก็คือตัว root ตัว root ตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ตัวเศษส่วนกับเศษส่วนคู่กัน แล้วก็ตัวส่วนจับแยกมาเป็น 2 ก้อนเหมือนกัน บวกด้วยลิม h เข้าใกล้ 0 1 ส่วน x บวก h ลบ 1 ส่วน x ส่วนด้วยตัว h ตัวหน้าเนี่ย ตัวหน้ามันเป็น root ถูกปะ วิธีการหาลิมิตของตัว root ก็คือต้องคูณ conjugate conjugate ของมันก็คือจากเครื่องหมายลบตัวนี้จะต้องเป็นเครื่องหมายบวก เวลาคูณเราจะต้องคูณทั้งบนแล้วก็ล่าง อันนี้ส่วนด้วยตัว h บวกด้วยตัวหลัง ตัวหลังเนี่ยก็คือคูณไขว้ไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นริม h เข้าใกล้ 0 1 ส่วนตัว h คูณอยู่กับ x ลบ x บวก h ส่วนด้วย x บวก h โอเค เสร็จแล้วขอลากตรงนี้นะคะ มาต่อฝั่งนี้ ก็จะได้เท่ากับตัวคอนจูเกตคูณกันก็จะได้เป็น ตัวนี้นะคะ หน้าลบหลัง หน้าบวกหลัง คูณกันก็จะได้หน้า กำลังสองลบหลังกำลังสองเนาะ เท่ากับริม h เข้าใกล้0ตัวรูทก็จะหายไปก็จะได้ x บวก h ลบ x ส่วนตัว h ข้างล่างเนี่ยไม่ต้องกระจายเข้าไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดกันได้ บวกส่วนตัวเศษส่วนอันนี้ตัดได้ตัดไปซะ ก็จะได้ h เข้าใกล้0ลบ1เฮ้ยไม่ใช่ ลบ h ส่วน h x บวก h โอเค ตัวหน้าตัว x ก็ตัดได้ ก็จะได้ h ส่วนด้วย h x บวก h บวก root x h เข้าใกล้0เสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งก็ตัว h ตัดกันได้ ข้างบนก็จะเหลือลบ1ตัวเดียว ข้างล่างเป็น x บวก h เท่ากับตัดตัด ได้ริม 1 ส่วนด้วย square root x บวก h บวกด้วย root x h เข้าใกล้0ส่วนตัวข้างหลังเนี่ยพี่จะแทนตรง0เข้าไปที่ตัว h ได้เลยนะคะ ก็จะได้ลบ1ส่วน x อีกตัวหน้าก็แทน h เป็น0เหมือนกันปึ๊บที่ไม่พอ เท่ากับ แทน h เป็น0ก็จะได้1ส่วนด้วย root x บวก root x ลบ1ส่วน x เท่ากับ1ส่วน2 root x ลบ1ส่วน x ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเช็คคำตอบจากดิฟใช้สูตรก็ได้นะคะ โอเค ก็จะยาวหน่อย